สามารถสอบถามแล้วก็ ให้คำแนะนำจากหน่วยงานต่างๆ เรามีโอกาสนะครับ ถือว่าหลายท่านวันนี้ห้าสิบคนที่ผมส่งรายชื่อไปแล้วก็เชิญไปอีกต่างหากนะครับ ให้มาประชุมร่วมกันเนื่องจากว่า ทางสภาเกษตรจัดโครงการร่วมกับทางสสวแล้วก็คลังจังหวัดนะครับแล้วก็อีกสักครู่เนาะหรือว่าจะเริ่มเลยดีครับ
กลุ่มวิสาหกิจนะครับ สี่ห้าเก้า ผักปลอดภัยนะครับธนาคารผักปลอดภัย ผู้ช่วยผู้จัดการสำนักงาน ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับสสวและผู้แทนคลังจังหวัดและก็ ผู้แทนยุติธรรมจังหวัดนะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกรชาวบ้านไร่ทุกท่านนะครับ
นี้มีระยะเวลาในการออมยาวนาน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูจากตัวนี้นะคะ อายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี ออมเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าเราออมร้อยรัฐเติมเงินให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่รัฐปล่อยให้เราออมคนเดียวนะ เขามีเงินมาช่วยด้วย มาช่วยออมกับเราด้วยนะคะ สมมติว่าท่านมีเงินฝากไปร้อยนึง รัฐให้มาห้าสิบบาท มีฝากธนาคารได้ไหม ฝากธนาคารร้อยหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารตอนนี้เท่าไหร่ ทราบไหมคะ ถึงหนึ่งบาทหรือยัง ไม่น่าถึงใช่ไหมคะ เรามีหน่วยรับสมัครตอนนี้นะคะ มีหลายหน่วยนะ ใกล้ๆบ้านของท่านก็คือมีธกส ออมสิน กรุงไทย และเพิ่มมาอีกที่หนึ่งก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วที่ที่เรารับสมัครที่มาวันนี้ก็คือคลังจังหวัดนะคะ แต่คราวนี้วันนี้ มีท่านไหนพกตังมาเกินห้าสิบมั้ง มีไหม อ่า ส่วนใหญ่น่าจะเกินนะ สิ่งที่ท่านจะใช้ในวันนี้เพราะ วันนี้เรามารับสมัครถึงที่ ถ้าอยากสมัครวันนี้สมัครได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารไม่ต้องไปติดต่อใดๆ
เสริม เอส เอ็ม อี นะคะ แล้วก็การทำแผนการปฏิบัติการระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเพื่อใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี แล้วก็การจัดทำฐานข้อมูล เอส เอ็ม อี แล้วก็ดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ในการกำหนดนโยบายการส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะคะ จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูล เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจให้กับพี่น้อง รวมไปทั้งการประสานงานแล้วก็บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนทั้งในและต่างประเทศในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะคะแล้วก็มีการเชื่อมโยงหน่วยงานระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน แล้วก็ผู้ประกอบการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางธุรกิจนะคะ
นะที่ผ่านมา อยากจะทุกเป้าหมายของหน่วยงานนะครับ ก็คืออยากจะให้เข้มแข็ง เราเองก็เช่นกัน เราก็ต้องการตั้งแล้วก็เข้มแข็งเจริญเติบโตถูกไหมครับ
เงินค่าทนายรวมไปถึงค่าธรรมเนียมศาลค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลนะคะ อันเนี้ยก็จะฟรีหมดเลยเพราะว่ากองทุนเนี่ยจะเป็นคน จ่ายเงินให้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าทนายฟรีจะทำงานให้เราไม่ดีเพราะว่ากองทุนเนี่ยจะเป็นคนจ้างทนายความเองแล้วทนายความเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียนกับกองทุนแล้วเราก็จะดูว่าอ่ะคดีนี้ควรจะเป็นทนายท่านไหนไม่ต้องห่วงว่าของเราทนายฟรีแต่ว่าคู่กรณีเราเขาไปจ้างทนายแพงๆมาแล้วจะ เอ่อเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความเสียเปรียบกัน
ต่างประเทศเป็นแม่ครัวได้เงิน สามหมื่น บาทต่อเดือน แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายนะอ่าอมรก็บอกว่าเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินเรื่อง สองแสน บาท ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ตกเดือนละ หกพัน บาท ทำสัญญา สอง ปีไว้ แล้วก็ขอบัตร เอ ที เอ็ม ไว้เพื่อเบิกถอนเงินสดเองอ่ะอมรก็ยื่น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครด้วยค่ะ